สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางตลาดนัดโคกระเบือทางอัน
แล้วเอาขายแม่ลูกเนี่ยขายแม่ลูกให้แน่นี่ ขายแม่ลูกเลย ขายแม่ลูกขาย เออเจ็ดสิบ บ้าไปตัวเจ้าอะน่ะ
บ้านนางัวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
บ้านนางัวอำเภอสว่าง
โอ้ก็เอาอีนั่นบวกอีนี่ก็แล้วตัวดูนี่น่ะเออเจ้าผู้อันอยู่ตลาดน่ะล่ะ
จังหวัดสกลนครพี่น้องเพิ่นเปิดทุกมื้อวันอาทิตย์พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้งัวบ่อ่อนควายบ่หลายแต่ว่างัวน่ะหลายอยู่พี่น้อง
เออเอาก็แล้วแต่เจ้า
งัวหลายอยู่ มีควายอยู่ห้าโตวพี่น้องในตลาดนี่ห้าหกโตว
เออ
ควายบ่เข้าหลายมื้อพี่น้อง
บอมันมันเบิดเลยหัวหน้ามันเบิดแล้วพี่เจ้าบูซื้อ
ผู้ซื้อเนาะผู้ขายบ่มีเนาะ
เออ เหลือแต่ควายเถอะควายแม่นมีสองตัว
เออ
เบิดตลาด
จักบาทละแม่นี่
แม่นี่สี่สิบห้าเนี่ย
สี่สิบห้าเนาะ
เออ
เพิ่นว่าราคาสี่หมื่นห้าพี่น้อง มันมีลูกบ่เหรอ
มันกับเขาว่าเขาว่า
เขาว่าเนาะ
เออ เขาว่ากับเบิ่งคักๆบ่พิสูจน์เขาว่า
มีมีแต่เขาว่าพี่น้อง ครับครับ เขาว่ามันมีลูกแล้ว
เออ เขาว่าจักมีบ่มีกับบูจากเขาว่าเนาะ
ราคาสี่สิบห้า
สี่สิบห้าครับ
ราคานี่ต่อรองได้
ผมต่อรอง
ห้อยบุญชูเบอร์มีบ่ละเบอร์
มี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 
บ่ แล้วก็เอาเบอร์บ่มีจักเทื่อ
มี
พี่น้อง
เขาว่า
ห้อยบุญสู้เบอร์เด้อโทรเด้อพี่น้องเด้อ
จำบ่ได้เลยบ่มีสมองจำ
ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหก
ถ้าเลขนี่ค่อยบ่ค่อยจำถ้าแนวอื่นจำได้
ห้าศูนย์สามพี่น้องห้อยบุญสู้เนาะผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาลูกพี่น้องมาต่อรองเอา อันนี้ของอันของห้อยผมดกปกไรพี่น้องห้อยผมดกปกไร
ไปลงแม่หัวหน้าลงแม่นั่นน่ะ
ผมดกเพิ่นหกลงมือเศร้านี่ลงให้แล้วมือเศร้าลงมือเศร้าลงเศร้าลงแล้วห้อยผูพี่น้อง
เออ
พอเถอะ
สายมูลาเด้เนาะ
ใส่หมดละพ่อบักเบิ่มแม่นี่กู
มูลาเพราะ โอ้พ่อเป็นเบิ่มพันล้าน
เออบักเบิ่มร้อยล้านแล้วตัวนี้
แม่เป็นนิโก ค่อยผูพี่น้อง ของห้อยผมดกพกไรพี่น้องห้องไว้จักบาทก็
เศร้าหก
เศร้าหกเนาะ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกนี่ส่งคนเฮือนครับบ่นี่
ส่งฮอดบ้านเลย
ส่งบ้านเนาะให้ผู้ใดซื้อพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวยังอยู่ได้ ควายเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
เออตัวนี้
อัน
เฮ้ย
ราคาเศร้าหกมันเป็น
ตัวนี้เท่าไหร่มัน
ของขายมูลา
ข่าวฮอดจังหวัด
อืมอัน
เออข้ามจังหวัด
อันดอนเนี่ยเขาไปให้ดอนอันตีดอนน่ะ
จังหวัดอุดร
แถวสามหมอเออ
ฮะ
เออความหมด
แถวสาม
บอตัวดอนของใครตัวดอนน่ะ
ตัวดอนพวกผมกัน
บ่ลูกบอกหยังดอนเหรอ
เศร้าหา
ลูกบอกหยังนี่
ลูกแก้วฟ้าหลอดสุดท้ายพ่อ
โอ้โหลดตัว
ดูประกันสร้างกลางห้อง
เพิ่นว่า
เออไม่หมายความฟ้องอันนี้ก็ฟ้า
ลูกบอก เออลูกบอกแก้วฟ้า
เออ
หลอดสุดท้าย
หลอดสุดท้ายนี่หลอดสุดท้ายนี่นี่
แก้วฟ้าหลอดสุดท้ายไฟใหม่หันเฟื่องคนว่า
หลอดสุดท้ายสุดแล้วนี่
โอ้หลอดสุดท้ายว่าใช่
บ่จับผิดมันหลอดสุดท้ายน้ำเสื้อจอมสุดท้ายเลยตัวนี้นะ
โอ้ลูกว่าลูกบอกแก้วฟ้าเศร้าหกบ่ราคามัน
เออเศร้าเศร้าเศร้าหาหาร้อยตัวนี้
โอ้เศร้าหากับหาร้อยพี่น้อง
เศร้าเศร้าหกน่ะ
ก้อยเถิก
เออเศร้าหาหาร้อย
แต่ว่าบักมูลาน่ะเศร้าหกเนาะ
เออ
นั่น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 
เออ
มันถีบได้เดินบาดนี่
ไปเลยไป
เอามันก็ถีบคน
ลูกแก้วฟ้าแบบ
แค่ไหนมันแก้ผ้าหลอดสุดท้ายเว้ย
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าหลอดสุดท้ายว่าซั่น
หลอดสุดท้ายก็ไม่ได้เนาะหลอดสุดท้ายเนาะ
ไฟไหม้หันเฟียงเขาเจ้า
เออไฟไหม้หันเสื้อพอมันเด้อมาเบิ่งบ่
โอ้ไฟไหม้หันเฟียงไหม้หลอดพร้อม
เออมันดึงมาหลอดเดียวนี่
ดึงได้ดึงได้หลอดเดียวนี่สมมันเลย มันเพิ่งใหม่มาแมนบ่ไฟเฟืองน่ะ
เออเพิ่งใหม่เหรอแต่ว่ามันสวม
แต่มันเกิดก่อน
อ๋อหลอดมันเขารีดเอาเสื้อก้อนหันแล้ว
เออ โอ้เรียกก่อนหน้านั้นเนาะ
เออช่วงปีน่ะไม่ได้รีดพี่กายนี่ว่างมันใหม่น่ะ
นี่พี่น้อง ของเอ่อนายห้อยผมดกปกไร
เออคุณสร้างแม่มันคุณสร้างแม่อันนี้ตัวนี้น่ะ
อืม เพิ่น เพิ่นว่าลูกบักแก้วฟ้าน้ำเสื้อหลอดสุดท้ายว่าซั่น ราคาสองหมื่นหากับหาร้อย
สองมันหาตัวได้หน่อยนึงนะตัวลายเนี่ยบ่ได้เนี่ย
อ่าต่อต่อหลายบ่ได้เนาะแต่ว่าส่งฮอดบ้านเนาะ
เออ ส่งฮอดบ้านฮอดพ่อความ
ห้อยผมดกปกไรเบอร์โทรได้อบัดนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าลูกบักแก้วฟ้าหลอดสุดท้ายว่าซั่น
ครับ หลอดสุดท้ายได้เนี่ย
อืม
หลอดน้ำหน่อยๆติดเฉยเนี่ย
อืม ผู้ใดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาพี่น้องเพิ่นว่าส่งฮอดเฮือนเด้อพี่น้อง
เด้อแม่ม่านนะครับเด้อ
กล้วย มีกล้วยอยู่สองตัวสามตัวเด้อพี่น้อง
ครับแม่ม่านเจ็ดเดือนครับประกันห้อง
ม่านทองประกันเรียบร้อยเนาะ
เจ็ดเดือนครับผมบ่มีส่งขึ้นครับผมขึ้นขึ้นก็กว่าบาทผมบ่เอาไปแต่บาทเดียว
เพิ่นว่า อืม สมบางอย่างไว้
บ่ต้อง สมบักกันเพิ่นมาทับตู้ไว้ไหมครับพ่อน่ะ
โอ้ทับตัวเนาะ
ครับพ่อพันธุ์ตัวบักใหญ่นี่พ่อพันธุ์ที่บ้านแป้นนะครับ
เป็นแม่สาวบ่หรือแม่ได้ลูกแล้ว
เป็น ได้ลูกหนึงพระสันวาครับเพิ่นว่าครับพาลูกมีตัวที่สองข้าท้อง
ผ่านลูกแล้วเนาะ สูงเท่าไรได้วัดบ่ ความสูง
ที่พ่อร้อยสามสิบป่ายอยู่บ่ครับ
ร้อยสามเนาะ
ร้อยสามขวบอยู่หรอครับสามเทือนๆอยู่หรอก
ร้อยสามพี่น้อง เรียบแข้งขามันนี่พี่น้องเรียบดี
เรียบดีครับเรียบม่นดีครับ ผม
อืม
นุ่มเริ่มลงแล้วเด้ครับจากจางแล้วเด้
นมนมลงแล้วเนาะ
มันเจ็ดเดือนแล้วเด้ครับ
ไปบอกไงเนาะ
ครับหูนิสัยดีครับกล้วยว่าต่ำว่าส้นครับบายนุ่มก็ได้บ่เสียเงินพ่อบาท
นี่พี่น้อง นมก็ลงแล้ว
ครับนุ่มมันเป็นเต้าแล้วเด้ครับ
เพิ่นว่าเจ็ดเดือนแล้วว่าซั่น
เจ็ดเดือนแล้วครับ ประกันห้องให้ครับผม
ความสูงร้อยสาม
ร้อยสามสิบจักหน่อยอยู่หรอกครับสามสิบเอ็ดสามสองสามสามอยู่หรอกทีนี้
บ่ อืม
ครับ
ราคาเด้อบัด
ราคาเปิดไปสามสิบเจ็ดนะครับ
สามหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผมราคาเปิดเรื่องได้ต่อรองได้คือเอานะครับ
นี่พี่น้อง ราคา ราคาสามหมื่นเจ็ดราคาต่อรองเลยเนาะเขาให้ทุ่มเนาะเบอร์โทร
ครับผมงัวกับมีนะครับ เรื่องงัว
เออเบอร์โทรก่อนเบอร์
เบอร์โทรศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกเด้อพี่น้องเด้อหอยทุ่ม
ครับผมพี่น้องสนใจติดต่อโทรมานะครับกล้วยแม่ม่านนะครับ
โทรมา
ผม
ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
สามเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดพี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
แกส่งฮอดบ้านนะครับ ผม
ส่งถึงที่ถึงบ้านพี่น้อง
ร้อยโลส่งฟรีครับว่ามีปัญหาครับผม
ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามา มาลองมาสอบถามมาสอบถามได้พี่น้อง
แม่ม่านเจ็ดเดือนประกันตรวจท้องเลยเลยครับตรวจท้องบ่มีโรคส่งขึ้นครับผม
เพิ่นห้องสิบเก้าหาร้อยสองตัวนี่บ่
ตัวเดียว
บ่นึกว่าสอง <laughs> สองสองตัวนี่ตัวละตัวตัว
หกพัน
โอ้ตัวนี้สิบหกเนาะสิบหกหาร้อยพี่น้อง อันนี้ อันนี้สิบเก้าหาร้อยเป็นเป็นควายเถิกพี่น้อง เป็นควายเนื้อผู้ใดต้องการจะได้ไปเฮ็ดควายเนื้อก็ได้พี่น้องควายเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้แล้วแต่จะไปเฮ็ด ราคาราคาสิบเก้ากับสิบหกห้าร้อยพี่น้อง ราคานี่ต่อรองเลยเนาะของห้อยขวนต่อรองได้ต่อรองศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามเจ็ดสามสี่
สามเจ็ดสามสี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาต่อรองเอาพี่น้องมันเป็นควายเนื้อเลยเป็นการเป็นงานเนี่ยไปเอาหมูเอาควายรถเนาะมันถือ
ช่วยเลย
หมูตัวละอันสองหมื่นตัวละหมื่นก็บ่ได้เนื้อหลายบ่ได้หลายปานมันควายตัวเดียวนี่เบิดกินเบิดบ้านก็บ่เบิด
โอ้ยหนังก็ได้ใช้หนังพร้อม
หนังเนาะต้มหนังใส่พร้อมนี่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ตลาดนี่บ่มีควายพี่น้องงัวหลาย
เขาหลายอืม
ควายบ่เข้าพี่น้อง
อืมค่อยบ่เขา
มื้ออื่นจะไปเบิ่งอยู่อันบ้านโปโลเนาะ
ปะโลปะโลนัดแรก
โปโลเพิ่นเป็นนัดแรกพี่น้องเพิ่นเพิ่นนั่นเปิดตลาดนัดแรกเด้อพี่น้องเด้อ
นัดแรกวันจันทร์ คือวันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์วันจันทร์
ปะโล
อันไปดอนพ้อยมันไกลก็ไปโปโลพี่น้องมันไกลแถวบ้านเฮานี่ล่ะบางทีอาจสิมีควายเข้ามาก็บ่แน่เนาะ
เออพอเนี้ย
แต่ว่ามื้อนี้ควายบ่หลายพี่น้อง
นัดแรก
บ่หลายปานใดอันนี้ห้องไผล่ะนี่พี่ใหญ่ดำห้องไผสองตัวนี่โอ้จักบาทละเพิ่นห้องไว้ฮะเป็นควายแม่พี่น้องควายแม่ควายแม่เจ้าบาทละหัวหน้าราคามันนี่โอ้จะได้ตัวละสิบหมื่นห้าเพิ่นจะได้หมื่นห้าพี่น้อง เป็นควายแม่ทั้งสองเลย แต่ว่าควายมันตกน้ำเลี้ยงจังหน่อยพี่น้องควายแม่ ตัวละหมื่นห้าพี่น้องหมื่นห้าผู้ใดสนใจก็จังโทรมาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อควายบ่หลายได้หมื่นพี่น้องควายแม่หมื่นห้าเบอร์เด้อเบอร์โทรเฮาเบอร์ได้ล่ะ
เบอร์เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรมีบ่เอาโทรหาพ่อใหญ่หั่นโทรหาพ่อใหญ่ดำได้บ่นี่เนาะโทรหาพ่อใหญ่ดำก็ได้เบอร์
เอาโทรหาราชารถ
เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะ
เออ
เบอร์ยังอะ
บ่โทรบ่
เออ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
แปดเจ็ดสองแปด
แปดเจ็ดสองแปดเด้อพี่น้องเด้อห้อยดำเนาะ
เออ
นี่พี่น้องโทรหาเพิ่นโลดอันพูดเอาควายมาบ่ได้มีเบอร์ แต่ว่าอันเขาเจ้าหูจักกันอยู่โทรหาเราก็รู้เรื่องอยู่พี่น้องเพราะว่าพระเจ้าทีมงานเดียวกันนี่พี่น้องเป็นควายราคาเพิ่นห้องไว้สิบห้าต่อรองได้เด้อพี่น้อง มาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อสาวๆมื้อนี้เพิ่นว่ามาเปิดตลาดนัดว่าซั่นเปิดตลาดใหม่เนาะ
เอาใช่แล้วที่นี่
ฮะ
โอ้ย
บ่ได้ยากได้ไทย
ก็มาบอก
เว้าให้หนูแหน่เว้าให้หนูแห
กดไหม
เปิดเปิดตลาดใหม่พี่น้องเพิ่นว่า
น่
อันนี้นะ
เปิดอยู่ไสแล้วตลาดเฮา
อยู่
บ้านหยัง
เปิดอยู่อันบ้านปะหลัวหน่อยจ้ะหลังเทศบาล
บ้านปอโหลน้อย อืม
เปิดทุกวันจันทร์จ้ะ
ทุกวันจันทร์เนาะ
นัดแรกเริ่มกับมืออื่นนี่แหละจ้ะนัดแรกเริ่ม
นัดแรกมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามื้ออื่น
จ้ะฝากในเด้อจ้
ฝากตลาดใหม่เพิ่นว่า อันพ่อใหญ่อาลีเป็นผู้คุมตลาดจ้ะบ่เจ้า
อืมลูกน้องเพิ่น
เนาะห้อยลี่ต้องมาดูแลเด้อเนาะ
เออเรียนนำเพิ่นนี่ล่ะ
เปิดใหม่พี่น้องตลาดเปิดใหม่แต่ว่ามีใบน้อยๆเนาะบ่มีใบใหญ่เนาะโอ้ใบโปโปชั่วมันน้อยๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ
มีมีอยู่จ้ะมีแต่ใบน้อยๆ ทุกวันจันทร์จ้ะทุกวันจันทร์
อืมทุกวันจันทร์ไปสนับสนุนซะกันเนาะ
จ้า
เกษตรกรเฮาพี่น้อง ผู้สาวผู้อันผู้สิเขียนใบสเมียนเนาะนี่ล่ะไปเห็นพ่อสาวสองสาวนี่ล่ะพี่น้อง
จ้า สิไปขายปิ้งไก่เดี๋ยว
ผู้ใด อ้าว บ้า ได้หยังมาขายมื้อนี่
ได้งัวมาสามโตวสี่โตวห้าโตวขายเบิดแล้วยังตัวหนึ่ง
เบิดแล้วบ่ อืมขายเบิดแล้วเนาะ
ยังตัวเดียว
เด้อพี่น้องเด้อไปพ้อกันอยู่มื้อเนาะวันจันทร์เนาะ
จ้า
พ้อกันทางตลาดบ้านโปโลบ่
บ้านปลาโล
ฮัลโหล
บ้านปาโลบ่แม่นโปโล
บ้าน จ้า
บ้านปาโลพี่น้องเออบ้านโปโปบ่
บ้าน